สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ มาให้อาหารปลากันอยู่นะทุกคนนะ ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลาค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ เดินไปเลยลูกเดินไป เดินไป เดินไปเลย อันนี้ดารานะทุกคนนะเดินไปเลยเดินไปลงฝั่งนู้นลูก ตอนนี้กำลังให้อาหารปลาอยู่นะทุกคนนะที่วัดไร่ขิง พาเด็กๆมาทำบุญเดี๋ยวพาเดินลงไปข้างล่าง เดินลงบันไดตรงนี้เลยลูกเดินลงบันไดลงไปนี้เลย เดินลงไประวังระวัง ดูบรรยากาศทุกคนค่ะ ไปถึงริมน้ำแล้วค่อยวางไว้ลูก พาไอตัวแสบสองตัวมาให้อาหารปลาทำบุญวันนี้เราก็เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่สวนสามพรานต่อทุกคนไป วางตรงนู้นลูกแล้วค่อยๆโยนทีละนิดไป ไปโยน ให้อาหารปลาไปทั้งสองคนเลย ให้ทีละนิด โยน ดู พาตัวแสบมาให้อาหารปลา ดูนะทุกคนนะอู้สะออนพี่น้องสะออนสะออนพี่น้อง ดู อู้ตรงนี้เยอะมาก โยนลงไปเลยลูกโยนลงไปเลย โยนเลย เลิศ โยนออกไปไกลๆนิดนึงลูก
อาปูอันนี้เรืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรออันนี้เรือขนสินค้าลูก ใช่โยนโยนโยนเร็วๆโยนโยนโยนออกไปไกลๆหน่อย เดี๋ยวปูถ่ายให้ไปเลยมายืนตรงนี้พี่เฟส เร็วๆโยน พี่ฟอนมายืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้ยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น ไป โยนให้เร็วๆร้อน ทุน จะได้ไปทานข้าวแล้วไปดูจระเข้เร็วๆลูกโอ้เรือสินค้าผ่านมาพอดีเลย อากาศมันร้อน พาตัวแสบวันนี้มานอนบ้านพี่ชายไงก็เลยพาเด็กมาทำบุญทุกคนค่ะเอามาดูปลาเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูปลานะทุกคนนะ เอามาดูโยนดีๆลูกโยนดีๆโยนดีๆโยนให้มันเป็น มันจะได้มาถ่ายรูปสวยๆลูก อุ้ยสะอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวอาปูโยนบ้าง เนี่ยโยนลงไปอย่างนี้เลยลูกอย่างนี้เลยเนี่ย เขาจะได้มากินเห็นไหม ทำบุญไงเราก็ต้องให้มันกินไงไม่เอาไม่เอาเอาลงไปทีละนิดทีละข้อ หนูจะไปโยนอย่างนั้นไม่ได้ ไม่หักทีละท่อนน่ะหักอีกท่อนนึงแล้วก็โยนลง อาปูร้อนแล้วนะเร็วๆรีบจะได้ตะกร้าไปคืนเขา พาตัวแสบมาแม่เอาสองคนอ่ะโยนลูก โอ้โอ้ค่ะค่ะ อ่ะดูทุกคนดู อุ้ยอ่อนซอนเนาะแม่ เอาสะดุ้งมาใส่เนาะพี่น้องนะ <laughs> ปลาหมดแล้วยังปะ เดินเดินขึ้นเดินขึ้นลูกเดินขึ้น ตัวแสบสองตัวแม่ วันนี้ก็มาทำบุญอยู่ที่วัดวันนี้ก็มาทำบุญอยู่ที่วัดไร่ขิงนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพาเด็กทานข้าวแล้วก็จะไปดูไอ การแสดงช้างแล้วก็จระเข้ที่สวนสามพรานต่อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนขาเข้ามาแล้วได้บุญร่วมกันเด้อกดไลค์กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีนะคะทุกคนขาเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะแม่ อ่ะเข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ฟอนมาลูกมา เอาตะกร้าไปคืนครับพี่เฟสอยู่นู่นไป วางไว้ตรงที่อาปูเอาเดี๋ยวไป เอาปืนปูยืนรออยู่ตรงนี้ปูร้อนลูก ร้อนมากเดี๋ยวจะพาไปดูปลาคาร์ฟต่อนะไปเรียกวางไว้ลูกตรงนั้นแหละ เดี๋ยวปูพาไปดูปลาคาร์ฟต่อ
ปลาคาร์ฟเขาให้นมด้วยนะ
ใช่ ร้อนมากทุกคน บรรยากาศ คนก็ไม่ค่อยเยอะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ วังปลาคาร์ฟเด้อว่าเป็นอะไรเด้อพี่น้องป้องปลาเด้อเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวังปลาคาร์ฟว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอหลานมาก่อนมาพี่เฟสได้เร็วไปลูกไป เดี๋ยวพาไปดูวังปลาคาร์ฟก่อนว่าเป็นยังไงพอมารอบก่อนนะเขาล้างบ่อ
ปลาคาร์ฟ
ดูรอบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ก็เคยมาเอาก็เลี้ยวตรงนี้
ทำบุญเสร็จแล้วก็ได้พาเด็กมาทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไป ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปดูการแสดงช้างต่อมาดูปลาคาร์ฟก่อนลูก มาดูวังปลาคาร์ฟก่อนนะคะทุกคนค่ะโอ้ มามองนี่หน้าใสเนี่ยจังหน่อยแม่
ปลาโคตรใหญ่อะ
ดูซิว่าตรงไหนตัวใหญ่ลูก
เนี่ยตรงนี้ตัวใหญ่บ่อนั้นด้วยบ่อนี้ด้วย
เหรอ เอามาดูวังปลาคาร์ฟทุกคน
เอาปูตัวเนี่ย
เออ ตรงไหนมันเยอะอ่ะ
ตรงนี้ไง
โอ้นี่ไงทุกคนมาดูตรงนี้ แม่เด็กๆเขาก็ให้ เยอะมากทุกคนค่ะ
เออป้า
มาดูฝั่งนี้พี่เพชร
เหรอคะ
เยอะมาก
น้ำเหรอ เอาอาหาร
ไม่เอาหรอกลูกไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราไปทานข้าวแล้วก็จะไปจระเข้สามพันมาดูฝั่งนี้มาพา FC มาเดินดูฝั่งนี้ก่อน มารอบก่อนเขาล้างบ่อตัวอุ้ยตรงนี้ก็เยอะนะทุกคน
มันน่าจะโดนเบียดอะเนาะ สีสวยด้วย
เนี่ยตัวใหญ่อะ
มีปลานิลด้วยเหรอเขาเอาปลานิลมาเลี้ยงด้วย เป็นวังเลยนะทุกคน มาดูไม่ให้เดี๋ยวก็ทานข้าวแล้วก็ไป ฝั่งนี้ไม่เยอะ โอ้อันนี้ปลานิลทุกคน
เยอะอยู่
อู้ปลานิลเยอะมาก อู้ปลานิลเยอะมาก เลี้ยงปลานิลด้วยทุกคน ปลานิลเยอะนี่เห็นไหม
เยอะกว่าบอก
เห็นไหมเขามารอโอ้โหแม่ดูสิ
ถ้าแต่มันแย่นี่กินมือปาก
เอามือลงไปไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหอู้ อู้มาเยอะมากเลยลูก
เนี่ยมันออกมาจาก
อู้ดูออกมาจากตรงรูทุกคนพูนะ บ้าไหลมาไหลมา เรียกกันหรือเปล่าเนี่ย พี่ฟอนอย่าเอามือลงไปนะลูกๆนะมันกินมือเลยนะลูก ทุกคนเมืองไหมพี่เนาะเยอะมากทุกคนค่ะ ดูยังลอยมาอีกเลยนะเยอะเยอะเยอะโอ้
ไม่ดูฝั่งนั้นก่อน
เยอะมากเลย สงสัยหิวนะเนี่ย เนาะ ยังลอยมาอีกนะยังออกมาอีกนะเยอะมากทุกคน ดำๆนี่เป็นปลาหมดเลยนะเขาเอาปลานิลมาลงด้วยรอบนี้มีไหมฝั่งนู้นลูก
มันมีน้อยอะฝั่งนั้นอะ
หรอ
ฝั่งมันมีสองฝั่งตรงนั้นอะ จริงเหรอ
เอามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นไหม
ไม่ค่อยเอา
เนี่ย
เนี่ยเฮ้ยเนี่ย
ตัวใหญ่ๆปลาคาร์ฟ
เฮ้ย กินได้
อย่าเอามือลงไปนะลูกตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอันนี้ปลาอะไรมันเป็นลูกเหรอทำไมมันงออย่างเงี้ย
ปลาทองเปล่าปลาทอง
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ปลาทอง น่าจะปลาทอง
สีทองสวย
ผมไม่อยาก
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกำลังใจด้วยนะคะใครที่เข้ามากดติดตามก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนได้บุญน้ำกันเด้อพี่น้องป้องปายเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ไปดูบ่อ